เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ในวันนี้จะมารายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ซึ่งเป็นผู้อำนวยการที่หล่อ อัธยาศัยดี เป็นกันเองกับทุกๆคน นั่นก็คือ นายวุฒิชัยปลื้มจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนขวาง โรงเรียนบ้านดอนขวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสาม โรงเรียนบ้านดอนขวาง ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า บ้านดอนขวาง ตำบลนาคาย อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสาม เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเขตบริการสองหมู่บ้าน คือหมู่ห้า บ้านดอนขวาง และหมู่เจ็ด บ้านโคกคล้าย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบ คน นักเรียนชาย ยี่สิบห้า คน นักเรียนหญิง ยี่สิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมด แปด คน ชาย สาม คน หญิง ห้า คน โดยมีนายวุฒิชัยปลื้มจิต เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนขวาง ด้านที่หนึ่ง ด้านกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการวุฒิชัยปลื้มจิต ได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และกลยุทธ์ในการจัดการศึกษา มีการประชุมวางแผนจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษา โดยมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชนสังคมอย่างเป็นรูปธรรม อีกทั้งได้นำผลการประเมินไปใช้ในการวางแผน และพัฒนาในวงรอบต่อไป ของกระบวนการการบริหารแบบดอนขวางโมเดล ภายใต้แผน พี ดี ซี เอ ด้านที่สอง ด้านบริหารจัดการการเรียนรู้ ท่านผู้อำนวยการให้ความสำคัญในด้านนี้เป็นอย่างมาก เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เต็มศักยภาพ โดยมีการจัดระบบนิเทศการจัดการเรียนรู้ และประเมินผลการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเรียนรู้มาเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารการจัดการ ด้านที่ สาม การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการวุฒิชัย ปลื้มจิต ได้วางแผนในการบริหารจัดการงบประมาณ การบริหารการเงินและสินทรัพย์ อย่างโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ โดยการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากร มีการพัฒนาทรัพยากรบุคคล อย่างต่อเนื่อง โดยการอบรม การสร้างแรงจูงใจด้วยวิธีการต่างๆ จัดอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ชัดเจน ด้านที่ สี่ การพัฒนาตนเอง และการพัฒนาวิชาชีพ มีการวางแผนและพัฒนาตนเอง ด้านความรู้ ทักษะ คุณลักษณะของบุคคล สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา อีกทั้งยังได้ส่งเสริมและพัฒนาครู บุคลากร ให้มีความรู้ ทักษะ คุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ ให้เป็นผู้นำชุมชนในการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้านที่ ห้า งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้ปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา และกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชม Vtr นายวุฒิชัย ปลื้มจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนขวาง